ก็มาดูพี่เขาฝึก ท่านี้ครับ จริงๆพี่ก็มีปัญหาหลังส่วนล่างนะก็ฝึกหลายท่าแล้วมันก็บางทีมันน่าเบื่อ ฝึกฝึกฝึกหลังส่วนล่างนะ ฝึกมากไม่ดีนะครับผมบอกเลยฝึกแบบเป็นนั้นฝึกสัก สามถึงห้าท่านะครับท่าละสี่ถึงห้าเซตก็คือพอห้ามมากกว่านั้นไม่ได้ครับ ฝึกหลังส่วนล่างครับฝึกท้องก็เหมือนกันครับเขาจะฝึกฝึกเยอะไม่ดีครับผมบอกเลย ก็นี่ก็คือท่านี้มันก็ได้มันเป็นท่าอะไรวะ อืมผมก็จำไม่ได้แล้วครับ ที่นอนกับพื้นอะ เวอร์ชันที่ไม่ได้ใช้ลูกบอลครับ ก็ ฝึก อะไรวะผมก็จำไม่ได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมจำได้เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมาบอกครับ คราวนี้ก็คือ ก็คือมีลูกบอลก็เฮ้ยมันก็ดีนะผมไม่เคยลองนะครับพี่เขาก็ดู YouTube ครับ เขาก็ฝึกครับเออใช้ได้เลยครับนี่ได้ หน้าท้องก็คือท้องด้านข้างนะครับ นี่ครับ เอามือวางครับ สลับกันครับแต่ถ้าให้ดีนะลงให้สุดกว่านี้อีกครับ จะโอเคมากครับ ลงให้สุดไปเลยครับให้ นะครับแต่ก็คือว่าโอเคนะครับ เออมันสนุกดีนะครับท้องด้านข้างมันจะถูกยืดออกครับ นี่ครับท้องด้านข้างมันจะจะแข็งแรงครับ นี่ครับคนที่จะพัฒนาครับ ก็คือ ไม่ต้องรอให้ผมสั่งอย่างงู้อย่างนี้ครับก็คุณก็หาความรู้มาแล้วก็ลองมาฝึกดูครับแต่ท่าหลักๆก็คือเป็นท่าบังคับที่ผมให้ฝึกอยู่แล้วครับส่วนท่าพวกนี้ครับคุณเห็นท่าอะไรมาคุณก็ลองมาฝึกดูแล้วมาถามว่าท่านี้ฝึกได้ไหมไม่ได้ไหมได้ไหมฝึกยังไงก็ว่ามาครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจำไม่ได้แล้วครับเดี๋ยวจำชื่อท่าได้แล้วเดี๋ยวผมจะมาแจ้งอีกทีครับ คลิปนี้ก็ขอแค่นี้นะครับ ตื้อๆแบบนี้เสตดครับ